เด็กชายในรถเข็น กับสุนัขที่เห่าไม่หยุดพ่อแม่ขนลุกซู่เมื่อรู้ความจริง แต่สิ่งที่รอพวกเขาอยู่ที่บ้าน น่ากลัวยิ่งกว่าใบหน้าที่หวาดกลัวกะโหลกใครหรืออะไรกำลังรออยู่ สุนัขเห่าใส่เด็กชายบนรถเข็นพ่อแม่เหงื่อตกเมื่อค้นพบสาเหตุ สายลมยามเย็นพัดเอื่อย ดวงอาทิตย์คล้อยต่ำสาดแสงสีส้มผ่านกิ่งไม้ เสียงหัวเราะเด็กๆดังแว่วจากสนามเด็กเล่นใกล้สวนสาธารณะ พ่อแม่หนุ่มสาวเข็นรถลูกชายวัยสามขวบผ่านทางเดินหิน เด็กชายหัวเราะคิกคักกำของเล่นแน่นในมือเล็กๆแต่แล้วเสียงเห่ากันโชกก็ดังขึ้น สุนัขสีดำตัวใหญ่จ้องมาที่รถเข็น ดวงตาของมันแข็งกร้าวขนลุกชัน มันขู่คำรามต่ำเห่าเสียงดังรัวต่อเนื่อง พ่อสะดุ้งเผลอถอยหลัง แม่รีบคว้ารถเข็นดึงเข้าหาตัวด้วยความระวัง เด็กชายเบิกตากว้างน้ำตาคลอเสียงหัวเราะเงียบหาย แต่สุนัขไม่ถอย มันกลับกระโจนเข้าใกล้กว่าเดิม เจ้าของหมาตะโกนเรียกเสียงดัง แต่สุนัขไม่ฟัง มันจ้องเด็กชายเหมือนพบสิ่งผิดปกติ อากาศรอบตัวเย็นเฉียบผิดธรรมชาติ พ่อแม่เริ่มหายใจไม่ทั่วท้อง แม่ย่อตัวลงกอดลูกไว้แน่น ริมฝีปากเธอสั่นระริก พ่อขมวดคิ้วหันมองรอบตัว มีบางอย่างไม่ถูกต้อง แล้วเขาก็เห็น มือของพ่อกำคันรถเข็นแน่น ดวงตาของเขาสั่นไหว ใต้รถเข็นมีเงาบางอย่างเคลื่อนไหว ไม่ใช่เงาของเด็กชาย มันขยับไหวอย่างผิดธรรมชาติ ยาวเรียวและไม่เป็นรูปเป็นร่างชัดเจน สุนัขยังคงเห่าไม่หยุด ดวงตาของมันตื่นตระหนก มันขู่ฟ่อราวกับเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่มองไม่เห็น แม่หันไปสบตากับพ่อ ทั้งคู่ตัวแข็ง ลมเย็นพัดวูบผ่านผิวหนัง เสียงเด็กเล่นในสนามเมื่อครู่เงียบลง พ่อกลืนน้ำลายหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเปิดไฟฉาย เขาก้มลงไปส่องใต้รถเข็น แสงไฟกระทบกับบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ควรอยู่ตรงนั้น มันเคลื่อนไหวช้าๆ เหมือนกำลังจ้องมองกลับมา พ่อผงะถอย มือที่จับโทรศัพท์สั่นไหว แม่รีบคว้าลูกชายอุ้มขึ้นแนบอก เด็กชายสะอื้นเบาๆซุกหน้าเข้าหาไหล่แม่ แต่สายตาของพ่อยังจ้องไปที่ใต้รถเข็น เงาดำยังคงอยู่ตรงนั้น มันไม่ขยับหนี มันยังคงมองเขา สุนัขเห่าดังกว่าเดิม ขนของมันชี้ชันดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว เจ้าของหมาพยายามดึงสายจูงแต่สุนัขกลับกระโจนเข้าหารถเข็น มันพยายามกัดพยายามตะกุยพื้นใต้รถเข็น ราวกับพยายามจะไล่บางสิ่งออกไป พ่อกัดฟันหายใจติดขัด เขาก้มลงอีกครั้งถือไฟฉายให้นิ่งที่สุด เงาดำนั้นยังอยู่ที่เดิม แต่มันไม่ใช่เงาของของเล่นหรือผ้าใดๆ มันเป็นเงาที่ไม่มีตัวตน มันไม่ควรอยู่ที่นั่น แล้วจู่ๆเด็กชายก็พูดขึ้น เสียงเล็กๆของเขาสั่นระริก พ่อครับ ใครอยู่ใต้รถเข็นเหรอ พ่อใจหายวาบ เลือดในกายเย็นเฉียบราวกับถูกแช่แข็ง แม่กอดลูกแน่นขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เด็กชายเงยหน้าขึ้นจากไหล่แม่ดวงตากลมโตจ้องไปใต้รถเข็น เขาไม่ได้ร้องไห้อีกแล้ว แต่กลับเอียงคอเล็กน้อยราวกับกำลังฟังบางสิ่ง เขาพูดกับผม เสียงเด็กชายเบาราวกระซิบ พ่อกับแม่หันขวับมามองลูกเป็นตาเดียว สุนัขเห่าดังกว่าเดิมพยายามกระโจนเข้าหารถเข็น มันคำรามต่ำขาทั้งสี่เกร็งแน่นเหมือนพร้อมจะต่อสู้ เจ้าของหมาตัวสั่นพยายามดึงสายจูงสุดแรง มันเป็นอะไรไป มันไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน พ่อไม่ฟังเสียงใครอีกแล้ว เขาคว้าแขนแม่กระชับมือลงบนตัวลูกชาย เราต้องไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ แต่ยังไม่ทันขยับ เด็กชายก็พูดต่อ เขาบอกว่า ผมเคยอยู่กับเขามาก่อน ลมหายใจของพ่อแม่สะดุดกระทันหัน เด็กชายกระพริบตาช้าๆ เขาบอกว่า เขาอยากกลับไปด้วย สุนัขเห่าลั่นก่อนส่งเสียงหอนยาว แล้วเงาดำนั้นก็เริ่มเคลื่อนไหวอีกครั้ง เงาดำนั้นขยับไหวช้าๆ มันเลื้อยออกจากใต้รถเข็นราวกับหมอกดำที่มีชีวิต พ่อแข็งทื่อตัวเย็นเฉียบ แม่เบิกตากว้างอุ้มลูกแน่นจนเด็กชายครางเบาๆ แสงไฟฉายในมือพ่อกระพริบวูบแล้วดับลง สุนัขหยุดเห่าร่างของมันสั่นสะท้าน ขาทั้งสี่ถอยกรูดแต่ดวงตายังคงจ้องไปที่เงาดำนั้น เงามันยืดยาวเหมือนมีแขนเหมือนมีขา เหมือน มันกำลังคืบคลานเข้าหาเด็กชาย เด็กชายหันไปทางเงาดำดวงตาไร้แววหวาดกลัว เขาบอกว่า เสียงเล็กๆเอื้อนเอ่ยช้าๆ ผมเคยเป็นของเขา พ่อแม่สะอึกใจเต้นรัวเหมือนจะทะลุออกจากอก เด็กชายเงียบไปชั่วครู่ก่อนจะหันมามองแม่ แม่ครับ ผมต้องไปกับเขาไหม แม่ตัวสั่นหายใจถี่ เธอส่ายหน้ารัวๆน้ำตาร่วงพรู ไม่นะลูก ไม่ เงาดำหยุดนิ่งราวกับกำลังรอคำตอบ สุนัขหอนอีกครั้ง แล้ว เงานั้นก็แย้มรอยยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ เป็นรอยยิ้มที่ไม่ใช่ของมนุษย์ พ่อคว้ามือแม่แล้วกระชากให้วิ่ง ไปเดี๋ยวนี้ แม่กัดฟันกอดลูกแน่นแล้วออกตัววิ่งสุดแรง เงาดำเริ่มเคลื่อนตามมันเร็วขึ้น เร็วขึ้น สุนัขกระโจนใส่เงาดำ เสียงคำรามดังก้องไปทั่วสวน แล้วทุกอย่างก็ดับวูบ ความเงียบงันปกคลุมไปทั่วบริเวณ มีเพียงเสียงลมหายใจหอบหนักของพ่อแม่ที่ยืนตัวสั่นอยู่ใต้เสาไฟริมทาง เด็กชายกอดแม่ไว้แน่นไม่พูดอะไรอีก พ่อหันไปมองด้านหลัง ใต้รถเข็นว่างเปล่า ไม่มีเงาดำอีกแล้ว ไม่มีเสียงสุนัข มีเพียงความเงียบและความเย็นเยือกที่ยังค้างคาในอากาศ พ่อหายใจแรงพยายามตั้งสติ แม่ยังกอดลูกแน่นร่างกายสั่นเทา ดวงตาเด็กชายเหม่อลอยจ้องไปที่ความว่างเปล่าใต้รถเข็น ราวกับยังมองเห็นบางสิ่งที่พวกเขามองไม่เห็น รอบตัวเงียบสนิทไม่มีเสียงสุนัขไม่มีเสียงลม มีเพียงเสียงหัวใจเต้นรัวของพ่อแม่ ไปเถอะพ่อเอ่ยเสียงแหบพร่า แม่พยักหน้ารีบออกเดินโดยไม่หันกลับไปมอง แต่แล้ว เด็กชายก็หันหน้าไปทางสนามเด็กเล่น ริมฝีปากเล็กๆขยับเบาๆ เขายังอยู่ที่เดิม แม่หยุดกึกขนลุกซู่ไปทั้งร่าง ลูกว่าอะไรนะ เด็กชายยังจ้องไปข้างหน้าดวงตาว่างเปล่า เขาบอกว่า เสียงเล็กๆนั้นเบาราวกระซิบ เขาจะตามกลับบ้าน แม่ตัวแข็งทื่อมือเย็นเฉียบ พ่อกลืนน้ำลายรู้สึกเหมือนมีบางอย่างจ้องมองจากข้างหลัง ราวกับเงาดำยังไม่หายไปไหน ราวกับมันแค่รอเวลาที่เหมาะสม และคืนนี้มันจะกลับไปกับพวกเขา พ่อรีบคว้ามือแม่แน่นขึ้น ไปเดี๋ยวนี้ เสียงของเขาเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก แม่ก้มมองลูกชายหัวใจเธอเต้นแรงจนแทบหลุดจากอก เด็กชายยังคงมองไปข้างหลัง ริมฝีปากเล็กๆยังคงขยับเหมือนกำลังคุยกับใครบางคน หรือบางสิ่ง แม่กลั้นหายใจรีบเดินเร็วขึ้น พ่อก้าวขามั่นคงลากทั้งครอบครัวออกจากสวนสาธารณะ แสงไฟริมถนนส่องสว่างเป็นทางยาว แต่เงาของพวกเขา มันไม่ได้ทอดไปในทิศทางเดียวกัน เงาของพ่อกับแม่ทอดไปตามแสงไฟอย่างที่ควรเป็น แต่เงาของเด็กชาย มันทอดไปทางอื่น ไปยังสนามเด็กเล่น ไปยังที่ที่เงาดำอยู่เมื่อครู่ แม่เบิกตากว้างขนลุกซู่ไปทั่วร่าง มือเธอเย็นเฉียบจนรู้สึกไม่ถึงสัมผัสของลูกชาย พ่อก็สังเกตเห็นเช่นกัน เขากระชากแม่ให้เร่งฝีเท้าจนแทบเป็นการวิ่ง ขึ้นรถ พ่อเปิดประตูรถแทบไม่ทัน แม่อุ้มลูกเข้าไปอย่างรวดเร็วก่อนรีบปิดประตู พ่อขึ้นที่นั่งคนขับมือสั่นขณะเสียบกุญแจสตาร์ทรถ เครื่องยนต์ดังขึ้น ไฟหน้ารถส่องไปข้างหน้า แต่บางสิ่งปรากฏอยู่ในแสงไฟนั้น เงาดำยืนอยู่กลางถนน มันสูงขึ้นกว่าเดิม รูปร่างของมันชัดเจนขึ้น แต่ใบหน้าของมัน มันคือใบหน้าของเด็กชาย แม่กรีดร้องออกมาอย่างสุดเสียง พ่อเหยียบคันเร่งสุดแรง รถพุ่งทะยานไปข้างหน้า เงาดำนั้นไม่ขยับหนี แต่ก่อนที่รถจะพุ่งชน มันยิ้ม รอยยิ้มกว้างผิดธรรมชาติ แล้วร่างนั้นก็สลายหายไปในความมืด รถแล่นไปตามถนนด้วยความเร็ว แม่ตัวสั่นสะท้านกอดลูกไว้แน่น เด็กชายไม่ได้ร้องไห้ เขาแค่ยิ้มจางๆ เขาบอกว่าไม่เป็นไรครับ เสียงเล็กๆนั้นเอ่ยขึ้น เขาจะรอที่บ้าน แม่ตัวแข็งทื่อหัวใจเต้นโครมคราม พ่อกำพวงมาลัยแน่นเหยียบคันเร่งพารถแล่นไปข้างหน้าอย่างไม่คิดชีวิต สองข้างทางเป็นเพียงเงาดำวุบไหวผ่านกระจก แต่ในหูของแม่ยังคงก้องเสียงเด็กชาย เขาจะรอที่บ้าน บ้าน แม่หันขวับไปมองลูก เด็กชายยังคงยิ้มบางๆดวงตาไร้แวว เหมือนไม่ใช่เขา เหมือนมีบางสิ่งอยู่ในร่างของลูกเธอ ถึงแล้วพ่อประกาศเสียงดัง รถเบรกสนั่นหน้าบ้าน แม่เปิดประตูรถแทบไม่ทันรีบอุ้มลูกเข้าบ้าน พ่อปิดล็อกประตูตามหลังหอบหายใจแรง บ้านเงียบสงัด มืดสนิท แต่ทันทีที่แม่ก้าวเข้ามา ไฟในบ้านกระพริบวูบ เครื่องใช้ไฟฟ้าดับหมด ลมเย็นแปลกประหลาดพัดผ่านหลังคอเธอ พ่อรีบคว้าสวิตช์ไฟเปิดมันซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่มีอะไรติด มีเพียงความมืดและ เสียงบางอย่างดังแว่วจากในบ้าน เสียงฝีเท้า เด็กชายกอดแม่แน่นหัวซบลงบนไหล่เธอ เขากลับมาจริงๆ แม่กลั้นหายใจ เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา มาจากห้องของลูกชาย หัวใจเธอเต้นแรงจนแทบแตกเป็นเสี่ยงๆ พ่อกลืนน้ำลายฝืนเดินไปที่ห้องเด็กชาย มือสั่นเทาขณะบิดลูกบิดประตู บานประตูแง้มออก และภายในห้องนั้น มีใครบางคนนั่งอยู่บนเตียงของลูกชาย ร่างเล็กๆในความมืด เด็กชายที่เหมือนลูกของเธอทุกอย่าง แต่เด็กชายที่เธออุ้มอยู่ในอ้อมแขน ก็ยังอยู่ตรงนี้ แม่กรีดร้องสุดเสียง และไฟในบ้านก็ดับลง ความมืดกลืนกินทุกอย่างรอบตัว แม่หอบหายใจแรงกอดลูกแน่นจนรู้สึกถึงจังหวะหัวใจดวงเล็กเต้นรัว พ่อยืนตัวแข็งอยู่หน้าประตูดวงตาเบิกโพลงจ้องร่างเล็กบนเตียง เด็กชายในอ้อมแขนของแม่เงยหน้าขึ้นช้าๆเสียงของเขาเบาราวกระซิบ แม่ครับ แล้วใครอยู่ตรงนั้น ร่างบนเตียงเริ่มขยับ เสียงแหลมต่ำที่ไม่ควรเป็นเสียงของเด็กดังขึ้น กลับมาแล้ว ลมหายใจของแม่สะดุดร่างกายสั่นสะท้าน พ่อกัดฟันแน่นมือสั่นขณะเอื้อมไปเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ แสงส่องกระทบร่างเล็กบนเตียง นั่นคือเด็กชายจริงๆ ทุกอย่างเหมือนกันหมดตั้งแต่เสื้อผ้าผมที่ยุ่งนิดๆใบหน้าไร้เดียงสา ยกเว้นดวงตา มันมืดสนิท ลึกจนไม่มีที่สิ้นสุด รอยยิ้มกว้างเกินธรรมชาติคลี่ออกบนริมฝีปาก กลับมาหาฉันสิ แม่ก้าวถอยหลังใจเต้นระรัว เด็กชายในอ้อมแขนเริ่มสะอื้น ผมกลัว แม่ครับผมกลัว แม่ไม่ลังเลอีกต่อไป เธอหมุนตัววิ่งออกจากห้องกระชากพ่อให้ออกมาด้วยกัน พ่อรีบกระแทกประตูปิดล็อกแน่น เสียงเคาะประตูดังขึ้นทันที เปิดสิ เสียงนั้นกระซิบแผ่วจากหลังบานประตู พวกคุณพาเขามาผิดที่ เขาต้องอยู่ที่นี่ไม่ใช่คนที่คุณอุ้มอยู่ พ่อหันไปสบตาแม่ใบหน้าซีดเผือด แม่แนบมือลงบนแผ่นหลังลูกชายลูบไล้ไปทั่วร่างเล็ก เด็กชายสะอื้นแรงขึ้นแต่ร่างกายเขาอุ่น หัวใจเต้นถี่ เขามีลมหายใจ เขาเป็นของจริง ลูกของเราอยู่กับเราที่นี่ แม่กระซิบ พ่อพยักหน้าสูดหายใจลึก เขาก้าวไปยืนหน้าประตูเอ่ยเสียงหนักแน่น ลูกของเราคือคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ในนั้น เสียงเคาะเงียบลงทันที บ้านทั้งหลังเงียบสนิท เงียบจนแม่ได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นโครมคราม แล้วเสียงจากในห้องก็ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงหัวเราะ หัวเราะช้าๆ เศร้าแปลกประหลาด เข้าใจแล้ว เสียงนั้นแผ่วลงราวกับถูกพัดหายไปกับสายลม แสงไฟในบ้านกระพริบก่อนจะติดสว่างขึ้นเอง พ่อกับแม่หันไปมองหน้ากัน เด็กชายเงียบไปแล้วซุกตัวอยู่ในอ้อมแขนของแม่ เธอแนบหน้าผากลงบนเรือนผมนุ่มสูดกลิ่นอ่อนๆที่คุ้นเคย ไม่เป็นไรแล้วลูก เธอกระซิบ พ่อเอื้อมมือมาสัมผัสแผ่นหลังแม่เบาๆ เขาเหลือบตามองบานประตูห้องเด็กชายเป็นครั้งสุดท้าย มันเงียบสนิท ไม่มีเสียงใดๆอีก ไม่มีเงาดำ ไม่มีใครอยู่ในนั้นแล้ว คืนนี้เงียบสงบ แต่พ่อรู้ดีว่า พวกเขาจะไม่เปิดประตูห้องนั้นอีกเลย